พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก
เชี่ยมืดไอ้สัตว์เอ้ย
จะขอนำเสนอละครเพื่อพระคุณแม่เรื่องกรรม ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
ไอ้ยันแม่งท็อปกดที่ตอนแรกกดดิกด อ้าวไม่มืดแล้ว
ขาวนั่นแหละไอ้เหี้ย
ช่างแม่งเลย
แสงไอ้เหี้ยไม่มี
เสียงเปรตไอ้แดงจ้ะลูก
เอกไอ้แดง
ใช่จ้ะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เมื่อสมัยก่อนที่คลองปากน้ำมีครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมดสี่คน ผู้เป็นพ่อชื่อบุญ แม่ชื่อนวล มีลูกสองคน ลูกชายชื่อแดง ส่วนลูกสาวชื่อเดือน มีอยู่วันหนึ่งที่สมาชิกในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า
ก็เปิดไอ้สัตว์เปิดก๊อป เปิดก๊อป
ข้ามีเรื่องจะบอกกับพวกเอ็ง อีกเจ็ดวันข้าจะไปออกรบ
ออกรบ ออกรบอีกแล้วหรือ น้องไม่อยากให้พี่ไปเลย น้องกลัวพี่เป็นอะไรไป นั่นสิจ๊ะพ่อ ไม่ไปไม่ได้หรือ
ไม่ก็มีอีกตัวหนึ่งไม่เหรอ
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ดอก ไอ้แดงเอ็งก็เหมือนกัน อีกนานก็ต้องออกรบ
ออกรบออกรบอะไรกันพ่อ ข้าไม่เอาด้วยหรอก ไปก็ตายเปล่า พูดแล้วลมเสีย ไปดีกว่า
ไม่ได้ มันเป็นหน้าที่
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม
เอ้า ไอ้แดงเอ็งไปไหนเนี่ย
แม่ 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 เอาแม่อยู่นี่เองข้าเรียกตั้งนานไม่ได้ยินหรือไรฮะ
ขอโทษ ขอโทษลูก แม่ไม่ได้ยินจริง
แก่แล้วจะหูหนวกใช่ไหมแม่
ๆ
ข้าจะออกไปข้างนอกข้าขออัดหน่อยสิ
แม่ไม่มีให้เจ้าดอก
อะไรนะแม่ไม่ได้ยิน
แม่ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงไม่มีผมไม่ให้นะแม่
แม่ไม่มีไงลูก แม่ไม่มี
เอามานะ
แม่ไม่มีจริงลูก
เองจะงกไปถึงไหนนะฮะฮะ
แม่ไม่มี
อ้าวแม่ แม่
เมื่อไอ้แดงรู้ว่าแม่ของตนเองได้ตื่นขึ้นมาแล้ว
แม่ตายแล้วนี่หว่า ตายยังเนี่ยแม่ เฮ้ยแม่
ไอ้แดงจึงรู้ทันทีว่าแม่ตายแล้ว ไอ้แดงไม่รู้จะทำอย่างไรดี
เหี้ยร้อนชิบหายเลยสัตว์
จึงเอาศพของแม่ไปทิ้งไว้ที่ท้ายสวน และทำการฝังศพของแม่ไว้ ณ ตรงนั้น โดยเก็บเงียบ ถัดไปจากบ้านของบุญ เป็นบ้านของท่านขุน ท่านขุนมีเมียอยู่สองคน เมียเอกชื่อจำปีเป็นแฝดคนพี่ ส่วนเมียรองชื่อนางจำปา จำปาด้วยความที่เป็นเมียรองที่มีดีแค่ให้ความสุขกับท่านขุน แต่กลับไม่ได้อะไรดังที่พี่สาวของตนได้ จึงเกิดความอิจฉาริษยาขึ้น
อ้าวทำไมวันนี้เจ้าตามข่าวมาเดินเล่นข้างนอกล่ะ
ก็คุณหมอท่านสั่งไว้ว่าให้หนูนั้นออกกำลังกายเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรงไงจ๊ะ
เหรอ เออ
อ๋อเห็นปกติแล้วดอกจำปีเจ้าไม่เคยเห็นข้าที่ออกมาข้างนอกเลย
มาไอสัตว์ ตอนแหลแม่งมาหอประชุมมาแม่เย็ดมึงมาคุยไปตองตองนี่หน่อยดิ
เนาะ
มึงจะคุยปะ คุยกับแม่งหน่อยดิ
เออ ก็ไม่รู้ว่าข้าจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่
ทำไมล่ะจ๊ะ
สังขารคนเราอะมันไม่เที่ยงแท้ สักวันก็ต้องมีตายจากกันไป แต่ข้าจะมีสมบัติของข้าข้าจะแบ่งให้เจ้าสองคนจำปีกับจำปาเท่าๆกัน
เย็ดแม่งมันจะเห็นไหมวะเนี่ย
จริงเหรอจ๊ะ
มันก็เห็นแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โคตรเชี่ยเลย
ปล่อยให้สว่างไม่ได้แล้วเหรอวะ ได้อะไรเหี้ย
ตายแล้วไม่ได้การแล้ว
สว่างแค่นั้นแหละ
สมบัติคุณหลวงแอบฝังสมบัติไว้ ตายแล้วต้องบอกคุณจำปาคุณจำปาเจ้าขา คุณจำปาของบ่าว
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน
คุณจำปา บ่าวมีเรื่องจะทูลเจ้าค่ะจำปาเจ้าค่ะ
อะไรล่ะเสียเสียงดัง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ คุณหัวของบ่าวเจ้าค่ะ บ่าวได้ยินมาเจ้าค่ะว่าคุณหลวงแอบซ่อนสมบัติไว้ท้ายสวนจะให้ยกให้นางจำปีหมดเลยเจ้าค่ะ
สมบัติ
เจ้าค่ะ
สมบัติอยู่ไหนนะ
สมบัติอยู่ท้ายสวนเจ้าค่ะ
อย่าไปยอมนะเจ้าค่ะคุณจำปา นั่นสิฉันจะไปยอมได้ไงไป
เดี๋ยวบ่าวพาไปขุดเองเจ้าค่ะ
ไป
ยังไม่ปิดไมค์ไอ้เหี้ย
คุณจำปาเจ้าค่ะทางนี้เจ้าค่ะทางนี้ บ่าวเห็นรอยขุดอยู่เจ้าค่ะแถวแถวนี้แน่เลยเจ้าค่ะคุณจำปา
นางชีนั้นแกไปขุดตรงนู้นนะส่วนนางช้อนแกขุดตรงนี้ จะเจอไหมแกว่ามันจะมีอะไร
บ่าวว่าต้องมีทองคำฝังอยู่
ไหนเอามานี่เอามาดู เอามาดูเร็วๆมีอะไร
เจอแล้วเจอแล้วบ่าวขอขุดบ้างนะเจ้าค่ะ
ไปสิขุดให้ดูดีๆนะ
ขนมเซเว่นเนี่ย
อยากขุดทอง ต้องขุดทอง จะเจอทองไหม
ไม่รู้แต่นี่มีทองแบ่งชาวบ้านเขาบ้างสิชาวบ้านเขาจะได้มีรวยแบบเรา
อยากได้ทองไหม
แบบ
อยากได้ทองบ้าง เดี๋ยวเอาเงินไปแจกลูก
เหี้ย
หืมกลิ่นอะไรเหม็นมากเจ้าค่ะคุณจำปา กลิ่นเหม็นมาก ศพเจ้าค่ะศพใครก็ไม่รู้
ศพใครลำเดียชี้ช่องไปดูดิว่าศพใคร
ศพใครเจ้าค่ะ
กลัวอะไรเนี่ย
เหม็น
หืมเหม็นมากเลยนะแก ไม่ศพอีนวลจริงๆด้วย คุณจำปาเจ้าค่ะศพอีนวลเจ้าค่ะ ไหนมาดูหน่อยสิ ศพอีนวลจริงๆด้วยบาหลวงท่าทางจะไม่ดีแล้ว
น่ากลัวเจ้าค่ะน่ากลัว
โอ้ยหยุดกินสักทีได้ปะคนก็กลัวเหมือนกัน
ภาพศพของนางนวลติดตาของเหล่าผู้ที่เห็น และเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดต่อๆ กันไป จนรู้กันทั่วทั้งคลองท้ายนา
หวยแล้วแม่ร้อนว่ะ เหี้ย กูร้อนจนกูเย็นแล้วเนี่ยไอ้สัส
เจ้าค่ะเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยมีข่าวแล้วมีข่าวมาเมาจ้า พวกข้าเจอศพจ้า
คืออย่างนี้ผู้ชายน่ะเป็นศพไปขุดไอ้นี่ขุดหาสมบัติไงว่าไงเจอศพอีนวลน่ากลัวมาก ไอ้แดงต้องเป็นคนฆ่าแน่ๆเลย ไม่ใช่หรอกนะ
จริงดิไอ้แดงเหรอ
มึงมาเสือกอะไรกับกู
เออ เสียงคุ้นคุ้น
ใครพูด ใครพูด ใครพูดแก
มันพูด
มึงมาเสือกอะไรกับกู
หลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆโยม
ผีหลอกผีหลอกเจ้าค่ะ
ไหนพาอาตมาไปดูซิ
ก็คือว่าเจ้าค่ะพอดีว่าตอนที่ว่าพวกหนูไปขุดตอนไปเมาผีมาหลอกพวกหนูเจ้าค่ะ
ไหนพาอาตมาไปดูซิโยม
เอาใส่ถุงเท้าไอ้เหี้ย
โยมนวล ทำไมต้องมาหลอกชาวบ้านด้วย
ฉันก็แค่อยากอยู่กับลูกกับผัวของฉัน
ปลงเถอะโยม คนตายยังไงก็ตายไปแล้ว คนอยู่ก็ยังต้องอยู่ต่อไป อาตมาขอบิณฑบาตนะโยม
ขณะนั้นระหว่างทางที่ไอ้แดงกำลังจะกลับบ้าน ไอ้แดงก็ได้พบกับชบา เมียของคำเกิบ ซึ่งชบาเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในคลองท้ายนาเลยก็ว่าได้
อ้าวอิชบา ไม่ได้เจอนานสวยจมเลยนะเนี่ยเอ็งเนี่ย ไปท้ายสวนข้าดีกว่าข้าจะพาไป
ปล่อย
ดูกระต่าย
ไม่ข้าจะกลับไปหาผัวข้าปล่อยนะ
เอ็งนี่พูดมาก
ข้าไอ้ตายแน่ไอ้แดงปล่อยไม่ไป
ยึกยักยึกยัก
ในตอนนั้นไอ้แดงคนเมาและอีนวลชายที่ตั้งค่า จึงใช้กำลังล่อชบาไป
เมื่อไหร่เมียข้าจะมาสักที ข้าคิดถึงคิดถึงเมียข้า
พี่คำเกิบจ๋า
ทำไมเมียข้ามาพอดีเลย
พี่คำเกิบ
ชบา เอ็งเป็นอะไร
ไอ้แดง
ไอ้แดงมันทำอะไรเอง
ไอ้แดงมันบังค่ะ
ไอ้แดงทำเมียกูตาย
ในระหว่างนั้นแม่ที่ได้ตายไปแล้วก็มาทำอาหารให้ลูกสาวผู้เป็นที่รัก
ถ้ามีคนเก็บของคนหนึ่งจะดีเลยวิ่งเก็บของ
ลูกหยิบอันนี้มาใส่สิ ได้จ้ะแม่ หยิบพริกมาเร็ว
สัตว์เมื่อไหร่
อร่อยไหมลูก
อร่อยดีจ้ะ พี่แดงต้องชอบแน่ๆเลยจ้ะแม่
ใช่ เดี๋ยวแม่ไปนอนกันนะลูก
จ้ะ ไปเดือน จากนั้นไอ้แดงกลับมาบ้านด้วยอารมณ์ดี ก็พบว่ามีอาหารเต็มไปหมดวางอยู่ตรงหน้า
อ้าวอีเดือนใครเป็นคนทำกับข้าววะหอมน่ากินเชียว
ก็ฉันกับแม่ไงจ๊ะพี่ ดูสิมีแต่ของโปรดพี่แดงทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
ฮะ แม่เหรอ เอ็งนี่พูดเพ้อเจ้อไปใหญ่เลยนะ
ฉัน
ข้าไม่ได้เห็นแม่มาตั้งหลายวันแล้วนะ
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อนะจ๊ะพี่ ก็ฉันนั่งทำกับข้าวกับแม่อยู่เมื่อกี้
มันเป็นไปไม่ได้เอ็งนี่ เกิดทีหลังนี่มาเถียงข้าใช่ไหมนะฮะ
ฉันไม่ได้เถียงนะจ๊ะ
เถียงใช่ไหม
ฉันไม่ได้เถียงนะจ๊ะพี่
เป็นไปได้ไงฮะ
ไม่ได้เถียงนะจ๊ะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้ไงกูบอกข้าแม่ตั้งนานแล้ว
พี่ว่าอะไรนะ
ข้าวมีอะไรมันก็มากินแล้วข้าวโว้
เพื่อหลีกเลี่ยงการพลั้งปากออกไป แดงจึงตีตัวออกมาและเข้าไปที่ห้องของตน ในขณะที่เดือนกำลังเก็บกวาดเศษซากอาหารที่ตกกระจัดกระจายอยู่กับพื้นนั้น นวลก็ปรากฏตัวขึ้นมาตรงหน้าของเดือนผู้เป็นลูกสาว
แม่ เดือน เดือนลูก ขอเท้าก่อนลูก
เดือน มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมจ๊ะแม่
ลูกพูดเรื่องใด พี่แดงมาบอกฉันว่าแม่ตายแล้ว เดือน แม่ขอโทษ แม่ตายไปแล้วนะจ๊ะเดือน เดือน ลูกอย่ากลัวแม่เลยนะลูก
เดือนไม่กลัวแม่หรอกจ้ะ ถึงอย่างไร แม่ก็ยังเป็นแม่ของเดือน
เดือน ลูกต้องคอยดูแลพ่อ ดูแลพี่ แทนแม่ด้วยนะลูก
จ้ะแม่ เดือนสัญญาจ้ะ เสียงเพลงกล่อมของนวลทอไปกับภาพการสู้รบออกศึกของไทยกับพม่า ที่มีบุญเป็นหนึ่งในนักรบผู้ไปกอบกู้เอกราช
เอ้ยชนะแล้ว
ในขณะนั้นเองที่แดงสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเพลงกล่อมของผู้เป็นแม่จึงออกมาดู
เออเสียงอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
เฮ้ย แม่เหรอเออ
แดง แดง
ขณะที่แดงกำลังวิ่งไปทางท้ายสวนนั้นเอง ก็ไปพบเข้ากับคำเกิ่งโดยบังเอิญ
เฮ้ยคำเกิด
ไอ้แดงทำเมียกูไป อยู่เลยจันไร
ไม่รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้างตั้งแต่เธอจากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวบนฟ้าคว้ามาได้ ใครจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
สุดท้ายแล้วไอ้แดงก็จมน้ำตายด้วยฝีมือของคำเกิด และด้วยกรรมที่ได้ฆ่าแม่นั้น จึงได้กลายไปเป็นเปรต
เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง เชี่ยแม่งโคตรโหดเลยสัส มาตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ดาวมีแม่ด้วยสันดาน ปากจู ข้าวหมูเค็ม มือโตเต็มเท่าใบ ตาล บาปหนอ ต้องทรมานชั่วกลางกัป ชั่ว นรก เหี้ยวันเหี้ยไอ้สัส ไม่ ใต้เกณฑ์เทวทัต เจือแรงวัดสะเกตเป็นเปรตวัดสุทัศน์ เฮือกสุดท้ายแสนอาลัย ห่วงรักหายใจอา สารสั้นส เขาฉุดกระชาก ลากไป